ตามมาตามมา คุณตาจะพาไปไหน ตาจะพาโอ้ตาจะพาไปทำอะไร ตามคุณตาไป ยังไง คุณตามาทำอะไร นี่นะ โอ้ไหนน้ำมันตา ไหนน้ำมันดูใสไหนไหน ให้ดูหน่อย ตาไปข้างโน่นดู ยังบ่เห็นเลยนะไหน อ๋อเนี่ย
เอองู
ฮะ ไหนไหนไหนงูวายคุณตาได้งูมาดูมาดูดู
บ่ถือ
ไหนตามาดูงูมันงูอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิ งูเป็นเอียนบ่
งู
งู
บ่ถือดอกต้น
ฮะอายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างูหยังอ่ะ
งูป่า
งูป่า โอ้โหมันจะไม่เหลือบ่นี่
บ่ถือ
มาถูก
เออ
แล้วมันงูมันเข้าไปนะแหม
เออมันออกหมด
เนี่ย
มื้อเช้ามันถือหลายเติบเลย
อันบัดนี้เขาก็สิปล่อยงูออกบ่
เออที่ปล่อยงูออก
อ๋อ งูป่า มันกินปลา
บ่ได้กินดอกต้น
ไม่ได้กินเลย งูเข้าไปกินก่อนแล้ว
โอ้งูมันเข้าแล้วมันแล่นออก
อืม งูงูหางกระดิ่งหรืองูป่างูป่า ดูท้องโตโตพ่อ
เออ
อืม ดูดิเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะไหน ถ่ายดู โห มาหาปลาได้งูว่าสั้น
ถ่ายเอาไปเหี่ยง
จ้ะ นี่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 พอมันแลบลิ้นน่ะนะไหมมาพอแลบลิ้นนะเบิ้งเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนเอายกมาใกล้ๆเบิ้งน้องกี่ไทยกันดีๆเบิ้ง
ถ่าย
เออเอาทาไปให้หมูเพิ่นเบิ้ง นี่ดิว้าย
อืมมัน
กัดบ่พ่อ
บ่
บ่บ่
กันได้ก็บ่มีพิษ
บ่กัดได้ก็บ่มีพิษบ่พ่อเพิ่นว่า
เออ
โอ้วันนี้พ่อก็สิปล่อย ปล่อยลงนี่เลยบ่คะ
อืม
โอ้ยมันก็สิไปกินปลาในนาคือเก่าติเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ไปแล้วน้ำแห้ง
อืม น้ำแห้งมันก็สิไปเองมัน เขากินได้บ่พ่องูแบบนี้
ได้
อ่าพ่อเคยกินบ่
มัน เออมันบ่ทันมันทีนี้
โอ้มันบ่ทันมันมันมีการมีมันนำอีกบ่ให้
อืม
ให้ไต่เองเออไต่ไต่ไต่ก็ออกจังไดล่ะ เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ก็ไปจังสั้นเนาะ
อืม
อ๋อ
บ่ถือ
สรุปแล้วบ่ได้กิน
ปลามันออกหมด
ไม่มีสักตัวเลยกินเรียบร้อยเกลี้ยงตับ
เออ ครับ ปลามันออกหมด
ครับ ไม่ได้กินเลยนะครับ
อืม จำไว้นี่นะ
ใส่ใหม่
อืม